แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แลง ซี่ว่าแม่เวียงเว้าเสียงค่อยพะนะ เว้าแฮง นี่เอาไว้ ต้มเทน้ำทิ้งซะก่อน มีไม้จอยบ่สมรอคอยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย เห็นบ่ แม่เวียงสิไปเก็บยานาง ตั้งกล้องไปทางพุ้นก่อน ไปเก็บยานาง เก็บใบย่านาง เห็นบ่ล่ะ คือเห็นใบยานาง จักเห็นบ่เห็นเนาะ ไปมองไปเก็บยานาง อันนี้ใส่นี่ โอ้ย บ่กัน ทำไรจั่งสิเห็น นี่ ยานางก็งามคัก งามงาม ยานาง แกง น้ำซื้อไปถังสอง ไป ถังดำไว้ อันนี้ โอ้ย นี่ก็ได้กรองที่กรอง เสียงอีหยัง เสียงไก่ แกงหน่อไม้ก็คืออันเดียวกันกับแกงนี่ล่ะ แต่ว่านี่บ่มีแบบหมูสามชั้นใส่ แกงบ้าน บ่ได้ใส่หมูสาม ไข่มดแดง มือเด้ ล้างยาละ ยานะ มันกะจุ่มนะ แกงหน่อไม้ แกงไม้ มากินแลง
นี่ก็ไม่มีอะไรกินแลง เราก็มา มด ไปตลาด
แกงน้อยเดียว แกง เบิด มีแต่ของกินคนอื่นก็ได้กินนะ
แกงใส่หยังยาย แกงใส่หมูบ่ แกงใส่
บ่ใส่ แกงบ้านๆ หมูก็เป็นแกงเปอะ
แกงหมูบ่ แกงไหม
ไม่นะ ถุงเดียว ง่ายเลย แกง น้ำสด
เอาหุ่นรอ
นี่มันเช็ดเอาไว้เองนี่นะมันเป็นน้ำมันแค่ป้าแหละแข็งๆโอ้ยทำไม
แข็งติ
ขนาดเอาอ่อนๆได้เห็นแต่ว่ามันเป็นแข็งนะ ป้า นั้นบอก บ่เลย ใช้
แล้วใส่ถุงติ
ให้มันเลย
เฮ็ดเองบ่ยาย
พูดเอง
อะไรอะไรอะไรมา2 นาทีนี่
ไปยึดได้สักทีบอก
อืม
ยักแล้ว แล้ว
บ่ได้ได้ไปเลยนะ
ยายเฮ็ดแกงมา แกงมา
อันแกงบ่ได้ใส่หยังแกงอัน
ใช่
ไปไปไป 2 นาทีดีได้มันใหญ่
ใส่อีก หลายหัว
แม่ก็หลายคนเนาะ
แข็งน้อย ยายกินคนเดียว
เขาบ่กิน
โอ้ บ่มัก อะไรบ่เฮ็ดหลาย นะ ก่อนทีละ
ท่านเดียวบึ้ง
ได้สอง
2 นาที 2 นาที
อ่ะ บนแล้ววันนี้บนแล้ว บนแล้ว เอ้า ลืม ลืมใส่ข้าวเบือ ไปเอาข้าวเบือใส่ ใส่ เขาฮ้องว่าเบื่อ ข้าวที่เฮามาไว้แท้ ใบหนึ่ง ตำใส่ ให้มันน้ำเหนียวจักหน่อย ใส่ตะไคร้ ที่บ้าน ครับ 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 ปลาร้าก็ทำไว้เอง